สวัสดีครับทุกๆคนมื้อนี้จิพามา เลาะไฮ่เลาะหน้าเลาะหัวเลาะสวนกันนะครับ ว่ามีของดีอีหยังเนาะมาฝากมาตอนพี่น้องที่ได้เบิ่งสบายหูสบายตามื้อนี้ อ่ะมาติดตามกันครับ ว่ามีอีหยังแน่พ่อจิได้เบิ่ง เป็นอาหารตา นะครับ พ่อสบายอกสบายใจนะครับของฝากอ่ะติดตามครับติดตามชมกันว่ามีอย่างแน่ที่มา ให้ พี่น้องป้องปลายลูกหลานได้เบิ้งมือนี่ครับเชิญครับ อ่าอันนี้เป็น ไรหน้านะครับ หลังจากบานแล้วก็สามเรียบร้อยแล้ว นะครับรู้สึกว่าสีงามขึ้นอยู่ นะครับ เบิ้งครับกำลังงาม นะครับ เฮ็ดหน้า เก้าปีสิบปีแล้วได้ครับบ่ได้ใส่ปุ๋ย ใส่แต่น้ำหมัก นะครับใส่น้ำหมักกับมูลสัตว์ นะครับปลูกนะครับปลูก ปลอดสารครับ แล้วก็ มีสระ อยู่ข้างๆนะครับน้ำเต็มปีนี้บ่กลัวแรงแล้วครับ อาจิพามาเบิ้งครับว่ามีอย่างแน่นะครับอยู่ คันแท่หน้า นะครับ ก็ได้ปลูกบักแตงโมไว้แล้วครับ บักแตงโมปลูกไว้ฝากแม่ธรณีไว้ นะครับปลูก โดยที่บ่ใส่ยา นะครับบ่ใส่ยา แตงโม ครับ ปลูกฝากแม่ธรณีไว้นะครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับ บักแตงโม นะครับ บักแตงโมปลอดสารกินแล้วก็สบายใจครับ กินแล้วสบายใจ ปลูกโดยที่บ่ได้ใส่ยา แหนหวดเปลือกพุ่นละครับ เบิ่งครับ แตงโมนะครับ อันนี้ก็ปลูกยางหน้าไว้นะครับน้ำคู่หน้า ปลูกไว้น้ำคู่หน้าเป็นยางหน้า นะครับ ปลูกไว้จะกินนะครับหลังจากที่ ไปเที่ยว กลางเต็นท์ ไปเที่ยวป่าเที่ยวเขากลับลงมากับมาเบิ้งครับ มาเบิ้ง สิ่งที่ปลูกที่ฝังไว้เป็นแตงโมนะครับ หลายอยู่ครับประมาณห้าสิบหกสิบขุม ปลูกไว้ให้กินปลูกไว้ถ้ากินเบิ้งครับ นะครับอยู่คันแท่หน้านี่แหละครับคันแท่หน้า อาจิพาไปเบิ้งทั้งพี่อีกครับ พาพี่พาน้องเบิ้งว่ามีอย่างแน่ พอสบายตาเนี่ย นะครับ ฝนกำลังสิตกนะครับ มืดครึ้มอยู่ ไม้ก็กำลังใหญ่ครับ ไม้ที่ปลูกไว้กำลังใหญ่กำลังล่มลื่น พุ่นละครับข้างพุ่นเป็นแถวเป็นแนว อยู่กับคู่หน้านะครับปลูกไว้ ตามคูนา อ่ามาเบิ่งครับที่ปลูกไว้นี่กำลังจะได้กินได้ผลแล้ว เป็นบักแตงโมครับเบิ่งบักแตงโมมือนี่ นะครับ แตงโม หลายครับ ปลูกไว้หญ้าบ่ต้องไปนั่นนะครับ อ่ามีหญ้าหกแสดงว่าดินดีนะครับ อ่า หอดเวลากระตัด นะครับ อันนี้เป็นปลา นะครับเป็นปลา ครับ อ่าฝนจิตกแล้วครับ อ่าฝ่าฝ่าเบิ้ง ครับแตงโม ปลูกไว้ ถ้าอยู่ถ้ากิน แตงโมไล่ ครับไล่ครับ แตงโม หญ้าขึ้นครับก็บ่ต้องไปย่าน หญ้า พุ่นละครับฝนตกแล้วโอ้ยเอา ครับเบิ้งบักแตงโมก่อนมื้อนี้ ฝนกำลังตก ครับ ครับบักแตงโมหลายครับ แตงโมครับแตงโม ปลูกหลายอยู่ครับแตงโม ฝนกระตกแล้ว อ่ะ ให้พี่ให้น้องได้เบิ้ง ท่ามกลางฝนกำลังสิตกนี่แหละครับ ครับ หลายครับเป็นตาปลาแตงโมอ่ะ ขอจบคลิปไว้ก่อนครับ